สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ครูบอล ออนไลน์ คณิตพิชิตได้ ผมครูบอลติวเตอร์ผู้มีประสบการณ์สอนในสถาบันกวดวิชามากกว่า 10 ปีนะครับ โอเค วันนี้นะครับเราจะมาเรียนเรื่อง <laughs> ยังอยู่ในเรื่องของโจทย์ของสมการอยู่นะครับ เพราะว่าเป็นเรื่องที่หลายๆคนเนี่ยสงสัยและก็เป็นเรื่องยอดฮิตหลายๆคนที่อยากจะรู้นะครับว่าเฮ้ยถ้าเกิดเป็นโจทย์สมการรูปแบบแบบนี้นะครับ เราสามารถที่จะทำแบบไหนได้บ้างนะครับ วันนี้ครูเลยยกตัวอย่างเรื่องของโจทย์สมการอย่างหนึ่งนะครับ ที่ออกข้อสอบในระดับประถมปลายก็คือระดับป .6 ป .5 เนี่ยบ่อยมากนะครับ และบางครั้งเนี่ยในสมการของม .1 นะครับไม่ว่าจะเป็นเทอม1หรือเทอม2เนี่ยก็ออกบ่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะเรียนสมการรูปแบบนี้กัน ย้ำนะครับว่าเป็นเรื่องของโจทย์ปัญหานะครับ สมการทั้ง 5 รูปแบบที่เป็นการแก้สมการแบบตัวเลขครูสอนไปหมดแล้วนะครับ เอาละครับเรามาดูคลิปนี้กัน เรื่องที่เกิดขึ้นนะครับก็คือ เรื่องหัวขาหาให้เจอ ย้ำนะครับ ดูปากของน้องนิชาชัดๆนะครับ หัวขาหาให้เจอ ไม่ใช่ผัวขาหาให้เจอ ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ ย้ำนะครับ หัวขาหาให้เจอคำว่าหัวขาหาให้เจอหมายความว่าไง หมายความว่า สมการรูปแบบนี้นะครับ จะเป็นการพูดถึง 1 เรื่องของคน เรื่องของสัตว์ครับ โดยนับจำนวนตัวหรือจำนวนหัวครับ นี่คือสิ่งที่สังเกตได้อันที่1นะครับ อันที่2มีหัว1หัวไม่จำเป็นต้องมีขาแค่2ขา เข้าใจความหมายนี้ไหมครับ ความหมายของมันก็คืออะไรครับ เช่นถ้าคน1คน หรือหัว1หัวก็จะมี2ขา นี่คือคนถูกไหมครับถ้าเป็นเป็ดล่ะครับ เป็ด1หัวก็จะมี2ขาเช่นเดียวกัน แต่ถ้าเกิดว่าเป็นวัว เห็นไหมครับ ตรงนี้แหละครับ คือจุดที่มันต่างกัน และเอาจุดนี้แหละมาเป็นโจทย์ปัญหาในสมการที่ทำให้พวกเราหลายคนสับสนนะครับยกตัวอย่างเช่นเมื่อกี้ครับครูบอกว่าวัว1ตัว วัว1ตัวมีกี่ขาครับคำตอบคือ4ขา บางคนบอกว่า3ขา เพราะวัวพิการ แฮ่ล้อเล่นนะครับ ไม่ได้นะ หรือพูดง่ายครับเพนกวินอย่างเงี้ยครับนกเพนกวินที่อยู่ในสวนสัตว์ หรืออยู่ขั้วโลกเหนืออย่างเงี้ยครับ มีกี่ขาครับ ใช่ ก็มีแค่2ขาอย่างเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นหมายความว่าอะไร หมายความว่าหัว1หัวไม่จำเป็นจะต้องมีแค่2ขา แต่อาจจะมีมากกว่า2ขาก็ได้ เช่น4ขาเป็นต้น นี่คือสิ่งที่เราจะเรียนกันนะครับ และถ้าเกิดเจอโจทย์สมการแบบนี้ล่ะ เราจะทำยังไง หนึ่งเลยนะครับ ที่ครูจะบอกก่อนก็คือ เขาจะพูดถึงในโจทย์สมการนะครับ จะพูดถึงสัตว์หลายประเภทอยู่ด้วยกันครับ ความหมายของครูตรงนี้หมายความว่าสัตว์หลายๆตัวหลายประเภทที่มาอยู่ด้วยกันเนี้ย เราต้องแยกให้ออกนะครับว่า แต่ละตัวมีขากี่ขา หรือพูดง่ายคือแต่ละประเภทนะครับ มีขากี่ขา อันนี้อันที่1นะครับ อันที่2 เราจะไม่สมมุติ หัวแต่ละหัวของสัตว์แต่ละประเภทเป็น x y z ตรงนี้ฟังอาจจะงงนะครับ ฟังครูพูดไปก่อนเรื่อยๆก่อน แล้วเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างโจทย์กันนะครับ แต่เราจะสมมุติสมการเหล่านั้นเนี่ยให้อยู่ในรูปของตัวแปรเดียวคือตัว x ชัดเจนนะครับ อันต่อไปนะครับลำดับต่อไป แล้ววิธีการแก้สมการล่ะ ถ้าอยากให้มันง่ายที่สุด แล้วเราสามารถเรียงลำดับได้อย่างชัดเจนที่สุด ครูจะมีเครื่องมือหนึ่งมาช่วย และครูย้ำนะครับว่าเครื่องมือนี้จะเป็นเครื่องมือที่เราใช้ในการทำสมการหลาย ๆ เรื่อง อันที่ 1 อันที่ 2 ใช้ในการทำเรื่องของอัตราส่วนและร้อยละในอนาคตที่เราจะเรียนกันด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นครับเรามารู้จักเครื่องมือชิ้นนี้กัน เครื่องมือชิ้นนี้มีชื่อว่าหน้าต่างมหัศจรรย์ เด็กครับ เสียงอาจจะดูแบบแปลกๆนิดนึงนะครับ พอดีครูไม่ค่อยสบายนะครับ แต่ว่าครูบอกไว้แล้วว่าครูบอกกับตัวเองไว้แล้วว่า ยังไงครูจะพยายามอัดให้ได้อย่างน้อยเนี่ยเรื่องนะครับหมายถึงว่า 1 เรื่องใน 1 อาทิตย์จะพยายามอัดให้ได้นะครับ เพราะว่าอย่างที่ครูบอกอันนี้คือสิ่งที่ครูตั้งใจจะทำไว้ให้ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่ายังไงก็ตาม ครูจะพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับ เอาละเสียงมันอาจจะอู้อี้หน่อย แต่ก็อดทนฟังสักนิดนะครับ เพราะสิ่งที่ครูจะไปบอกต่อไปนี้ รับรองว่าได้ความรู้กลับไปใช้แน่นอนนะครับ หน้าต่างมหัศจรรย์ความหมายของมันคืออะไรทุกคนครับ อย่างแรกก่อนเลยถ้าเจอโจทย์ปุ๊บให้เราวาดหน้าต่างขึ้นมาก่อน พอเราวาดหน้าต่างขึ้นมาก่อนปุ๊บยกตัวอย่างเช่นสมมติว่าครูพูดแบบนี้นะครับสมมติว่าครูบอกว่าในเรื่องนี้มีเป็ดกับม้าสมมุตินะครับสมมติว่าครูพูดถึงคำว่าเป็ดกับม้านะครับ เป็ดกับม้านะ เพราะฉะนั้นครับเมื่อเราพูดถึงคำว่าเป็ดกับม้าปุ๊บ อย่างแรกก่อนเลยครับจำไว้อย่างหนึ่งว่า ในโจทย์สมการอาจจะมีตัวแปรกี่ตัวไม่รู้แล้วแต่นะครับ แต่เราจะสมมติแค่ตัวแปร x ตัวแปรเดียวอันที่ 1 ที่ครูเน้นไปแล้วนะครับ แต่ถ้าเมื่อไรก็ตามที่พูดถึงเรื่องของสัตว์หลาย ๆ ตัว ถ้าเขาพูดถึงสัตว์แต่ละประเภท ให้เราไว้ในแนวนอน ย้ำนะครับ ให้เราไว้ด้านแนวนอน เช่น พูดถึงเป็ดกับม้า เพราะฉะนั้นครับเป็ดกับม้าครูก็พูดเลยครับว่าให้เป็ดอยู่ทางนี้ แล้วก็ม้าอยู่ตรงนี้ พูดง่ายๆคือตัวละครของแต่ละตัวนะครับ หรือสัตว์แต่ละประเภทเนี่ยให้ไว้ตามแนวนอนนะครับแต่คนบอกว่าครูบอลแต่หน้าต่างมันมีข้างบนด้วยถูกต้องครับ ข้างบนเราจะไว้2อย่างที่เราเรียกว่าหัวกับขา ย้ำนะครับ เราจะไว้หัวกับขา ความหมายของมันคืออะไรหมายความว่าจำไว้เลยนะครับว่า ไม่ว่าสัตว์จะเป็นประเภทอะไรก็ตาม ถ้าไม่ใช่สัตว์ในตำนาน จะมีหัวเพียงแค่หัวเดียวเท่านั้น ย้ำนะครับ ถ้าไม่ใช่สัตว์ในตำนาน ยังไงซะมันก็มีหัวเดียวเท่านั้น ถ้าไม่ใช่การ์ตูนด้วยนะพูดง่ายๆนะครับ เพราะฉะนั้นความหมายของมันคืออะไร หมายความว่า หัวจะเป็นตัวที่อยู่ทางซ้ายครับ ย้ำนะครับ หัวจะเป็นตัวที่อยู่ทางซ้าย แล้วอันที่2คือตัวที่เป็นเรื่องของขาครับ ขาเราจะไว้ทางขวา อ่านออกไหมครับ ลายมือครูค่อนข้างที่จะอ่านยากนิดนึงนะ ขาเราจะไว้ทางขวานะครับ เพราะฉะนั้นความหมายของมันคืออะไรอ้าวช่วยครูก่อนครับ สมมติว่าครูบอกว่ามีเป็ดอยู่4หัว ล้อเล่นไม่ใช่ มีเป็ดอยู่4ตัว ก็คือมี4หัวก็ได้นะครับ เป็ด4ตัว คำตอบคือมีกี่ขาครับ ถูกต้อง คำตอบคือมี8ขา 8ขามาจากไหน มาจากเป็ด1ตัวมี2ขา ถ้ามี4ตัวก็คือเอา2คูณ4เท่ากับ8เข้าใจความหมายไหมครับ นี่แหละครับคือสิ่งที่ครูกำลังจะบอกเรา เอาใหม่ครับ สมมติครูบอกว่าเป็ดมี10ตัว หลายคนตอบได้แล้วถูกไหมครับ ถ้าเป็ด10ตัวคำตอบคือมีขากี่ขาครับ20ขา 20ขาก็คือเอา2คูณกับ10เพราะเป็ด1ตัวมี2ขา10ตัวก็เอามาคูณกัน ถ้าเข้าใจแล้วก็มาดูตัวนี้ครับ ม้า สมมติว่าเป็นม้า ถามก่อนครับคนเก่ง ม้า1ตัวมีกี่ขา คำตอบคือม้า1ตัวก็จะมี4ขา ถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้นความหมายของมันคืออะไร ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดครูบอกว่ามีม้า8ตัว ถ้ามีม้า8ตัวคำตอบคืออะไรครับ ตอบได้นะ โอเค นั่นหมายความว่าคืออะไรครับ เราก็เอาขาม้ามาคูณกับจำนวนหัวหรือจำนวนตัวครับ ดังนั้นครับม้า8ตัวก็จะมี32ขา แค่นี้เองครับ และเนี่ยคืออุปกรณ์ที่เราใช้ในการแก้สมการในรูปแบบที่ชื่อว่า หัวขาหาให้เจอ แค่นี้เอง ย้ำนะครับครูทบทวนอีกสักรอบหนึ่งนะ เพราะครูเองก็รู้สึกเหมือนกันนะครับว่าในช่วงแรกเนี่ยอาจจะพูดสับสนสักนิดหนึ่งนะครับ สรุปก่อนนะครับอันที่1นะครับ ในเรื่องของสมการที่เราจะเรียนกันวันนี้นะครับ เราจะพูดถึงหัวกับขา วิธีการของมันคืออะไร หมายความว่าเราจะต้องดูครับในโจทย์เนี่ยพูดถึงสัตว์แต่ละประเภทอะไรบ้าง ที่1นะครับ เสร็จเรียบร้อยปุ๊บเราก็มาแบ่งเป็นแถวแต่ละแถว ถ้าในโจทย์นั้นพูดถึงสัตว์3ชนิด หน้าต่างของครูก็จะมี3แถวแค่นี้เองครับ อันที่2แน่นอนครับ ถ้าพูดถึงสัตว์แต่ละประเภทจะมี2อย่างแน่นอนคือเรื่องของหัวกับขา ความหมายของมันคืออะไร หัวกับขาครูจะเอาไว้ด้านบน หัวกับขาครูจะเอาไว้ด้านบนนะครับ โดยหัวจะไว้ซ้ายสุด ขาไว้ขวาสุด แค่นี้เอง หลังจากนั้นเป็นหน้าที่ของคนเก่งครับ จะต้องรู้ว่าสัตว์แต่ละประเภทนั้นมีขากี่ขา ย้ำนะครับ ไม่ใช่สัตว์พิการ ไม่ใช่สัตว์ในตำนาน ไม่ใช่สัตว์ในการ์ตูน เพราะฉะนั้นครับ ขาเอาตามความเป็นจริง แค่นี้เองครับ และเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าสมการเราจะแก้ยังไงคือครูเกือบลืมบอกไปอย่างหนึ่งครับ ในการแก้สมการรูปแบบนี้นะครับ เสน่ห์ของมันคือเราจะสมมุติทุกอย่างให้อยู่ในรูปของตัวแปรเดียว เดี๋ยวมาดูนะครับว่าครูจะมีวิธีการคิดแบบไหนบ้างสำหรับคลิปนี้นะครับ ในเบื้องต้นรู้จักหน้าต่างมหัศจรรย์แล้ว เดี๋ยวในคลิปหน้าเราจะมาดูแบบฝึกหัดกันว่าไอ้หน้าต่างมหัศจรรย์ที่ครูสอนเมื่อกี้ เราจะสามารถใช้ในการแก้โจทย์ปัญหาได้หรือเปล่านะครับ สามารถติดต่อได้ 2 ช่องทางเหมือนเดิม อันที่ 1 ครับ ติดต่อทาง Facebook คือบอลติวเตอร์แมทนะครับ อันที่ 2 ถ้าเกิดว่าต้องการแบบฝึกหัด พร้อมเฉลยฟรีนะครับ ย้ำว่าฟรี ติดต่อมาทางอีเมลได้เลยครับ ทาง krubon.sense@gmail.com ครับ เพราะฉะนั้นนี่คือ 2 ช่องทางที่เราจะติดต่อกันได้นะครับ และย้ำกันอีกครั้งนะครับ อย่าลืมนะครับ สมการที่เรากำลังพูดถึงอยู่นี้เป็นเรื่องของโจทย์ปัญหาล้วนๆ และกำลังพูดถึงเรื่องของ หัวขาหาให้เจอ คลิปนี้ลาไปก่อน เดี๋ยวพบกับแบบฝึกหัดตัวอย่างในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย และเดี๋ยวเจอกันครับ